ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ ที่ออเดอร์ผลไม้นะคะ สมทบทุนนะคะ เป็นค่ารถนะคะ ให้น้องมีน่านะคะ ได้ไปทำงานที่พัทยานะคะ จำนวน 40 ตะกร้านะคะ เดี๋ยวพ่อควาญทำการป้อนให้นะคะ พ่อบอกไง หนึ่ง สองค่ะ สาม สี่ค่ะ ห้า หกค่ะ เจ็ด แปดค่ะ เก้า 10 ค่ะ 11 12 13 14 ค่ะ 15 16 ค่ะ 17 18 19 20 ค่ะ 21 22 23 24 ค่ะ เหลือ 16 ตะกร้านะคะ เดี๋ยวน้องควาญทำการจับตะกร้าเพิ่มนะคะ ตะกร้านะคะ 25 26 ค่ะ 27 28 29 30 ค่ะ 31 32 ค่ะ 33 34 ค่ะ 35 36 ค่ะ 37 38 39 40 ค่ะ ขอบคุณค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ที่แวะเมตตานะคะ สมทบทุนนะคะ ค่ารถนะคะ ให้น้องได้ไปทำงานนะคะ ที่พัทยานะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ พระอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอให้พระอาจารย์นะคะ เอกวินนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ที่แวะเมตตานะคะ ครอบครัวของเรานะคะ ตอนนี้ทำการจับป้อนครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ